بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ขอทักทายพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักทุกๆท่านด้วยกับคำทักทายของชาวสวรรค์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สุดาซียะตุลอิลม์อัชชาฟิอียะห์หรือหกประการหกนิสัยที่จะทำให้เราได้รับวิชาความรู้ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบินอิดรีสอัชชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้ว่าอะคีลันตะนาลัลอิลมะอิลลาบิซิตตะตินซะอุนบีกะอันตัฟซีลิฮาบิบยานีซะกาอุนวะฮิรซุนวะอิจติฮาดุนวะบุลฆะตุนวะซุฮบะตุอุสตาซินวะตูลุซะมานีซึ่งถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือดีวานอัชชาฟิอีเป็นหนังสือที่รวมบทกลอนที่ให้ข้อคิดในเรื่องราวต่างๆของอิหม่ามอัชชาฟิอีมันบ่งบอกว่าอิหม่ามอัชชาฟิอีนั้นท่านไม่ได้เป็นเพียงหนึ่งในฟุกอฮะเป็นฟะกีฮ์เป็นนักวิชาการด้านฟิกด้านนิติศาสตร์อิสลามเพียงอย่างเดียวแต่ท่านยังมีความเชี่ยวชาญในด้านของหลักภาษาในด้านของบทกลอนกวีอีกด้วยท่านบอกว่าพี่น้องของฉันท่านจะไม่ไม่มีวันได้รับความรู้ไม่มีทางได้รับความรู้อย่างแน่นอนนอกเสียจากจะต้องมีนิสัยหกประการต่อไปนี้หนึ่งความเฉลียวฉลาดหมายถึงตื่นตัวไม่ทำตัวเบื่อกับความรู้และมีไหวพริบมีการท่องจำมีการเข้าใจบทเรียนศาสนาอย่างรวดเร็วประการที่สองคือการเอาใจใส่เรียกว่าฮิรซุนคือการใฝ่รู้เก็บเกี่ยววิชาการเก็บเล็กผสมน้อยสะสมตำรับตำรารู้คุณค่าของเวลาตั้งใจอย่างแน่วแน่ประการที่สามคือมีความมุมานะอิจติฮาดุนความเพียรพยายามอุตสาหะไม่ยอมแพ้บางทีเราอาจจะพบเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้เราอายที่จะถามแต่ความอายแบบนี้มันทำให้เราพลาดที่จะได้รับความรู้ดังนั้นเราต้องสู้กับจิตใจของตนเองหรือสู้กับสภาพร่างกายที่อ่อนล้าหรือสู้กับความเกียจคร้านของเราข้อที่สี่ครับชีวิตที่เรียบง่ายความพอเพียงไม่เพิ่มเรื่องวุ่นวุ่นให้กับชีวิตเพราะว่าชีวิตต้องใช้เวลาไปกับการศึกษาหาความรู้การค้นคว้าความรู้ใหม่ๆหรือแม้กระทั่งการทบทวนความรู้เก่าๆเพื่อให้มันไม่เลือนหายไปและแสวงหาความรู้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดไม่เอาภารกิจอื่นมานำสำคัญเหนือกว่าการแสวงหาความรู้ประการที่ห้าครับการคลุกคลีอยู่กับผู้รู้ซุฮบะตุอุสตาซินการติดตามเกาะติดเลียนแบบบรรดานักวิชาการเลียนแบบหรือว่าในหกประการนี้เนี่ยมันก็จะมีความเชื่อมโยงกันหมดเราเลียนแบบนักวิชาการในความเฉลียวฉลาดของท่านในความทุ่มเทความอุตสาหะในการเผยแผ่ความรู้ประการที่หกสำคัญมากครับใช้เวลาอย่างยาวนานในการศึกษาความรู้ก็คือตูลูซามานีมีความชำนาญใน ประสบการณ์สูงไม่รีบร้อนเก็บเล็กผสมน้อยอย่างที่ว่าเราว่ากันไปหรือว่ามีความรู้ครอบคลุมในศาสตร์นั้นๆต้องมีความแตกฉานในศาสตร์หนึ่งไม่ว่าจะเป็นวิชาอะกีดะห์ก็ดีหรือวิชาฟิกห์หรือวิชาหะดีษวิชาตัฟซีรวิชาใดวิชาหนึ่งให้มีความรู้ที่ครอบคลุมมีความรู้ที่ละเอียดลุ่มลึกมีความลึกซึ้งในวิชานั้นๆไม่เป็นพวกไฟไม่ฟางขยันตอนแรกๆตอนหลังก็ละทิ้งความรู้ดังนั้นเราต้องมีหกประการนี้เวลาเราขยันก็รักษาความมุดาวะมะห์ความสม่ำเสมอทวนอีกครั้งครับหนึ่งความเฉลียวฉลาดสองการเอาใจใส่สามความมุมานะสี่ชีวิตที่เรียบง่ายห้าการคลุกคลีกับผู้รู้หกคือการใช้เวลาอยู่กับความรู้อย่างยาวนานขออัลลอฮ์ทรงเพิ่มพูนความรู้และการปฏิบัติของเราและขออัลลอฮ์ทรงตอบรับการงานที่ดีของเราและท่านทั้งหลายวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์